Power Buy โลกแห่งเทคโนโลยี เลือกได้ไม่รู้จบ Power Buy ศูนย์รวมเครื่องใช้ไฟฟ้า มีครบทุกสิ่งให้คุณเลือกมากมาย
Power Buy สวัสดีครับ วันนี้เรามีกล้องดิจิตอลแบบ Mirrorless ของ Sony ในตระกูล Nex ซึ่งได้รับความนิยมกันนั่นก็คือ Sony Nex ซี สาม นำมาฝากครับ สำหรับกล้อง Sony Nex ซี สาม เป็นกล้องดิจิตอลแบบ Mirrorless ที่สามารถถอดเปลี่ยนเลนส์ได้และเป็นที่นิยมกันอย่างมากสำหรับนักถ่ายภาพรุ่นใหม่หรือมือโปรที่ต้องการกล้องถ่ายภาพดีๆ พกพาง่ายๆสักตัวหนึ่ง ซึ่งตอนนี้เราก็มีให้เลือก สอง ชุด หนึ่ง แบบชุด Single Lens มาพร้อมเลนส์ สิบแปด ห้าสิบห้า และชุดที่ สอง คือ Twin Lens มาพร้อมเลนส์ สิบแปด ห้าสิบห้า และเลนส์ fix สิบหก มิล เอฟ สองจุดแปด ให้ได้ใช้ตามใจชอบนะครับ และสำหรับวันนี้ผมจะพาทุกท่านไปชมว่ากล้องใหม่ Sony Nex ซี สาม มีอะไรบ้าง ครับเรามาดูกันนะครับว่าในกล่องเจ้า Sony Nex ซี สาม นี้จะมีอะไรมาพร้อมในกล่องนะครับผม อันดับแรกๆก็จะเป็นคู่มือการใช้งานนะครับ มีให้เลือกหลายภาษานะครับผม แล้วก็ ซี ดี Driver เป็นคู่มือการใช้งานแล้วก็เป็น Driver นะครับ ตัว Body นะครับ พร้อมเลนส์ สิบแปด ห้าสิบห้า นะครับ ตัวกล้องค่อนข้างจะเล็กกระทัดรัดนะครับ น้ำหนักน่าจะอยู่ราวๆประมาณสัก สองร้อยสามสิบ กรัมได้นะครับ ตัวกล้องนี้ก็จะมีทั้งหมดอยู่ สาม สีนะครับ มีสีเงิน สีชมพู และก็สีดำนะครับ นอกจากตัวกล้องแล้วก็จะประกอบไปด้วยตัว hood นะครับ เป็นป้องกันแสง เมื่อมีกล้องแล้วก็ต้องมี Memory Card ที่ให้มาในกล่องจะเป็น Memory Stick สี่ กิก แล้วก็ตัว Flash เป็น External Flash นะครับ แล้วก็แท่นชาร์จนะครับ ตามมาด้วยแท่นชาร์จ ปลั๊กชาร์จ แบตเตอรี่นะครับ แล้วก็สายคล้องคอนะครับ สาย ยู เอส บี ทั้งหมดนี้ก็คือเป็นอุปกรณ์ที่มาในกล่องนะครับ พร้อมใช้งานได้เลยครับ ครับ ทีนี้เรามาดูลักษณะภายนอกของตัวกล้องกันนะครับ ปุ่มสวิตช์ปิดเปิด on off นะครับ ปุ่มชัตเตอร์ และก็ต่ำลงมานิดนึงก็จะเป็นปุ่มวิดีโอ สามารถกดบันทึกวิดีโอได้ ปุ่ม playback นะครับ เอาไว้ preview ภาพ ส่วนถัดมาจากด้านหลังก็คือจะเป็นจอ แอล ซี ดี ขนาด สาม นิ้ว เป็น Extra Fine True Black แอล ซี ดี นะครับ ให้คุณภาพการมองเห็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ สามารถปรับได้ คือในมุมเงยนะครับ ได้ แปดสิบ องศา ส่วนในมุมก้มนะฮะ หรือว่ามุมต่ำ ปรับได้ สี่สิบห้า องศา ครับ เรามาดูปุ่มเมนูหลักเพื่อจะตั้งค่าหลักของเมนูกล้องนะครับ คือปุ่ม Soft Key B เป็นปุ่มเข้าทำงานในคำสั่งย่อย และปุ่ม Soft Key C ใช้เข้าเมนูย่อยและเรียกใช้ฟังก์ชันต่างๆของกล้อง ไม่ว่าจะเป็นจอยสติ๊กคือกดขึ้นลงซ้ายขวา ปุ่ม Dial คือการหมุนตามเข็มนาฬิกา หรือทวนเข็มนาฬิกา และปุ่ม Enter คือปุ่มโอเค ครับมาดูด้านล่างของตัวเครื่องนะครับ ก็จะมีช่องเสียบแบตเตอรี่ และก็ช่องใส่ขาตั้งกล้องนะครับ และที่เปลี่ยนแปลงไปก็คือช่องใส่ Memory Card จะถูกแยกออกจากช่องใส่แบตเตอรี่ เพื่อให้ใช้งานสะดวกและง่ายขึ้น ช่องใส่ Memory Card หน่วยความจำสามารถรองรับการ์ด เอส ดี เอส ดี เอส ซี เอส ดี เอ็กซ์ ซี และ เอ็ม เอส Pro Duo หรือที่เรียก Memory Stick Pro Duo นั่นเองครับ ครับทีนี้เรามาสเปคตัวเครื่องของเจ้า Sony Nex ซี สาม กันนะครับ เริ่มที่เซ็นเซอร์ขนาดรับภาพเป็นแบบ เอ พี เอส เอช ดี ซีมอส Sensor ชนิด เอ พี เอส ซี ขนาด ยี่สิบสามจุดสี่ คูณ สิบห้าจุดหก มิลลิเมตร พร้อมกับ อาร์ จี บี Primary Color Printer ตัวคูณโฟกัสอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า และความละเอียดอยู่ที่ สิบหกจุดสอง ล้านพิกเซล ความเร็วชัตเตอร์สูงสุดทำได้ หนึ่งส่วนสี่พัน ถึงช้าสุด สามสิบ วินาที ขนาดการถ่ายภาพอัตราส่วน Aspect Ratio อยู่ที่เลือกได้ สามต่อสอง และ สิบหกต่อเก้า ครับขนาดของ Panorama Sweep Panorama และ Panorama แบบ สาม ดี Sweep Panorama โหมด Auto Focus ทั้งหมดให้เลือก สาม โหมด Defocus เป็น Manual Focus ระบบ Auto Focus มีให้เลือก สาม รูปแบบ คือ หนึ่ง เป็น Multi Point ยี่สิบห้า จุด สอง โฟกัสแบบ Center Weight ครับ และ สาม ก็คือโหมด Flexible Spot ระบบวัดแสงมีทั้งหมด สาม แบบก็คือเป็น Multi Center Weight และ Spot ระบบกำจัดฝุ่นมีการเคลือบผิว Low Pass Filter แบบป้องกันไฟฟ้าสถิต พร้อมระบบสั่น รูปแบบในการบันทึกคุณภาพไฟล์เลือกได้คือแบบ RAW RAW บวก JPEG ไฟล์ JPEG ไฟล์ JPEG Standard ความไวแสงหรือ ไอ เอส โอ สามารถเลือกได้ในโหมด Auto สองร้อย สี่ร้อย แปดร้อย หนึ่งพันหกร้อย สามพันสองร้อย หกพันสี่ร้อย และสูงสุดปรับได้ถึง หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย ระบบ White Balance เลือกได้ หก แบบ คือ Tungsten Fluorescent Flash Daylight Cloudy Shade และการปรับตั้งค่าเองของอุณหภูมิเคลวิน ระบบแฟลชเลือกได้ Auto Off Low Sync Rear Flash Curtain และ Fill In การลดสัญญาณรบกวน Long Exposure เอ็น อาร์ สามารถเลือกเปิดหรือปิดได้ การทำงานจะทำงานก็ต่อเมื่อใช้ชัตเตอร์ต่ำกว่า หนึ่ง วินาที สอง High ไอ เอส โอ เอ็น อาร์ สามารถปรับเลือกได้ การทำงานจะทำงานเมื่อใช้ความไวแสงตั้งแต่ ไอ เอส โอ หนึ่งพันหกร้อย ขึ้นไป โหมดถ่ายภาพ I Auto P Program A Aperture Priority S Shutter Speed Priority M Manual ฟังก์ชันการถ่ายภาพ Portrait Macro Sport Action Sunset Night Portrait Night View Handheld Night Shot ระบบบันทึกภาพเคลื่อนไหวเลือกได้ สาม แบบ คือ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบคูณเจ็ดร้อยยี่สิบ โหมดไฟล์ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบคูณเจ็ดร้อยยี่สิบ โหมด Standard และไซส์เล็กสุด วี จี เอ ที่ หกร้อยสี่สิบคูณสี่ร้อยแปดสิบ เชื่อมต่อทีวีผ่านพอร์ต เอ วี และ Mini เอช ดี เอ็ม ไอ ได้ สามารถเชื่อมต่อคอมพิวเตอร์โดยผ่านพอร์ต ยู เอส บี เวอร์ชันสอง ได้ ส่วนคุณสมบัติอื่นๆของกล้อง Sony Nex ซี สาม นะครับ มี Shooting Tip ที่คอยให้การแนะนำการถ่ายภาพ Help Guide โฟกัสหลายหน้า Face Detection สามารถจับใบหน้าแบบอัตโนมัติได้สูงสุดถึง แปด หน้า ฟังก์ชัน Smile Shutter สามารถเลือกได้ สาม ระดับ ระบบซูมดิจิตอลเลือกได้ หนึ่ง เท่าถึง สิบ เท่า เพิ่ม Picture Effect ให้แก่กล้องอาทิเช่น Posterization Color Posterization ขาวดำ Pop Color Retro Photo Pastel Color ระบบโฟกัสด้วยมือแบบ Peaking Level ทั้งหมดนี้ก็คือสเปคและประสิทธิภาพโดยรวมของกล้องดิจิตอล Mirrorless Sony รุ่น Nex ซี สาม ที่เป็นรุ่นใหม่ สำหรับลูกค้าที่กำลังตัดสินใจจะซื้อ Sony Nex ซี สาม ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าวิดีโอชุดนี้จะช่วยให้ท่านตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ ครับสำหรับคราวหน้า Power Buy จะมีอะไรเด็ดๆมานำเสนอ อย่าลืมติดตามชมนะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อน Power Buy สวัสดีครับ
Power Buy โลกแห่งเทคโนโลยี เลือกได้ไม่รู้จบ Power Buy ศูนย์รวมเครื่องใช้ไฟฟ้า มีครบทุกสิ่งให้คุณเลือกมากมาย